กรี๊ดโบว์ เมลดา หย่อนภาพเสิร์ฟแซ่บ ทำเอาอาเล็กอดใจไม่ไหว เล่นเอาทะเลจืดกันไปเลยจ้า เมื่อนางเอกสุดฮอตแห่งวิกสามพระรามสี่ โบว์ เมลดา สุรศรี ควงพระเอกหน้าตี๋ อาเล็ก ธีรเดช แพ็คกระเป๋าลงใต้ไปเที่ยวทะเลพักผ่อนชิลๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคู่นี้มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันมากๆ หากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะได้เห็นภาพของทั้งสองคนจับมือกันเที่ยวอยู่บ่อยครั้ง พร้อมสาดความหวานกันรัวๆ ล่าสุดก็ทำเอาไอจีลุกเป็นไฟกับเซตภาพสวยๆ แซ่บๆ ของโมเมลดา ที่มาในชุดว่ายน้ำไซส์มินิเผยหุ่นปัง ผิวขาวๆ ออร่าสะพรั่ง พร้อมแคปชั่นบอกว่า วิ้งคือที่ทำ FC กรี๊ดลั่น สนั่นถูกอกถูกใจเมื่อหนุ่มอาเล็กได้เข้ามาหย่อนคอมเมนต์จีบสั้นๆว่า จ๋วย แหม อวยเก่งยืนหนึ่งก็พี่อาเล็กคนนี้เลยแหละ